สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวก็ต้องมาเก็บใบชำฉาช่วยพี่นันนะคะ เพราะพี่นันยอดส่ง โอ้โหเยอะมากนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้เข้าไปห้าร้อยกว่าโลแล้วนะคะ ของพี่นันเนาะเพราะพี่นันบอกว่าพี่นันเอาไม่ทันแน่นอนนะคะป้าแมวก็เลยต้อง วันนี้ก็ป้าแมวก็มาช่วยพี่นันเก็บส่งนะคะ เก็บส่งเนาะโลละสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ยอดเข้ามาเยอะมากพี่นันก็เลยรับแค่ห้าร้อยโลตรงนั้นไปก่อนเดี๋ยวพี่นันจะจัดส่งให้นะคะ เอฟ ซี ป้าแมวก็มาแจ้งข่าวเนาะอันนี้ป้าแมวก็ตอนนี้ยอดมันเลยห้าร้อยโลแล้วนะคะป้าแมวต้องมาเก็บใบชำฉาช่วยพี่นันนะคะ เอฟ ซี ก็โลละสิบบาทนะคะ นี่นะคะป้าแมวมาเก็บ ทางด้านคลองนะคะ ด้านคลองนี่นะคะป้าแมวมาเก็บด้านคลองนี่ก็ต้นชำฉานะคะ อันนี้ป้าแมวต้องมาลื้อหญ้านี่นะคะ เอฟ ซี หญ้าดูหญ้าได้เลยนี่นะคะหญ้าจะเป็นหญ้าแบบนี้ทำไมต้องมาลื้อหญ้า เพราะว่าเหนื่อยป้าแมวมาทำแต่เช้าแล้วนะคะคลองมันลึกมากป้าแมวก็มาทำแต่เช้าแล้ว อันนี้เนี่ยค่ะหญ้านี่คือต้นหญ้า เอฟ ซี ดูสิคะต้นหญ้านี่นะคะใบช้ำฉาเต็มเลยนี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะป้าแมวก็มาขุดมาขุดเอานะคะ เพราะว่าตอนหน้าแล้งอ่ะ คิดว่ามันฝนจะไม่ตกนะคะ นี่ฝนเลยตกมาหญ้าเลยเขียวป้าแมวก็เลยกอหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ เอฟ ซี กอหญ้าอย่างเงี้ยนะป้าแมวก็ต้องมาสลัดเนี่ยค่ะสลัดเอาดินเอาใบช้ำฉานะคะ เนี่ยเนี่ยค่ะใบช้ำฉาเอาเอาเอาออกจากหญ้านะคะ เอฟ ซี มันทิ้งส่งไปถ้ามันมีเขาเขียวปนไปมั่งก็ไม่เป็นไรนะคะ คือก็จะไม่ให้มีปนไปนะแต่จะบอก เอฟ ซี ก่อนเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าทำไมถึงมีต้นหญ้าเขาเขียวปนมาแล้วป้าแมวปนไปก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือมันเป็นปุ๋ยนะคะ เอฟ ซี หญ้าก็เป็นปุ๋ยค่ะนะคะป้าแมวก็ต้องมารื้อหญ้าทิ้งแบบนี้ พอไปถึงบ้านปุ๊บป้าแมวก็จะไปเลือก กากใหญ่ๆออกให้นะคะ แล้วก็ไปผสมยาฆ่าเชื้อรากันแมลงให้ เอฟ ซี นะคะ นี่คือเป็นปุ๋ยที่ดีมากนะคะ เอฟ ซี นี่นะ วันนี้ป้าแมวก็มาขายไอ้ราคาเท่าพี่นันนะคะ โลสิบบาทเนาะเพิ่งมามาช่วยพี่นันเพราะว่าของพี่นันออเดอร์ล้นเลยตอนนี้ห้าร้อยโลไปแล้วนะคะคือขอบคุณ เอฟ ซี มากนะคะถล่มทลายเลยเนาะโลละสิบบาทนะคะ ถ้าท่านใจท่านใดสนใจก็โทรหาป้าแมวเลยค่ะนะคะ โลสิบบาท เหมือนพี่นันนะคะนี่คือมาช่วยแล้วก็ อยากอยาก เอฟ ซี อยากได้โลละสิบบาทป้าแมวก็มามาทำให้นะคะ มาทำให้เนาะนี่นะคะ เป็นเป็นเป็นปุ๋ยที่ดีแล้วนะคะ เอฟ ซี มันเป็นเป็นใบชำฉาที่ย่อยสลายแล้วค่ะ เอฟ ซี ไปถึงไปผสมผสมดินนะคะ ผสมดินได้เลยนะนี่นะคะ มันเป็นใบชำฉาเป็นแบบนี้เลยนี่นะคะ คืออันนี้ผ่านจากการหมักธรรมชาติเลยค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ มันก็มีหญ้าแห้งๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวป้าแมวไปถึงบ้านก็ต้องไปคัดออกก่อนนะคะ เนี่ยคัดเลือกอย่างนี้ออกก่อนแบบนี้ค่ะ เลือกออกไปก่อนแต่ว่ามันอาจจะมีหลงหูหลงตาไปบ้างเล็กๆน้อยๆลักษณะเนี้ยก็คือไม่เป็นไรนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ไปค้ารวมกันกันที่บ้าน เอฟ ซี ได้เลยนะคะ อันนี้เนาะมันเป็น เป็นปุ๋ยเป็นดินไปหมดแล้วค่ะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะก็คือมีใบช้ำฉาปนไปด้วยไหมนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามีดิน ใบอย่างเดียวคือดินเนี่ยเป็นดินที่ดีแล้วเป็นดินที่ดีแล้วค่ะคือเป็นใบช้ำฉาที่กลายเป็นกลายสภาพเป็นดินแล้วค่ะ เอฟ ซี กลายสภาพเป็นดินแล้วนะคะคือตัวนี้ดีมากหายากแบบนี้หายากมากๆนะคะกว่าจะได้มา คือมันไม่มีค่ะอันนี้ก็เป็นน่าจะหมักเป็นเป็นปีกว่าแล้วล่ะ นะคะ นี่นะป้าแมวก็มาพา เอฟ ซี ดูนะคะ ใบช้ำฉาเนี่ยโลละสิบบาทนะคะตอนนี้คือโลละสิบบาทเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยหมักที่ดีไปแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะย่อยสลายแล้ว นี่นะ แต่เป็นดำ นี่ค่ะหมดเลย โลละสิบบาทนะคะถ้าท่านใดสนใจก็โทรหาป้าแมวค่ะ ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้านะคะ ศูนย์ หก สี่ สาม หนึ่ง เก้า สาม สี่ หนึ่ง สามค่ะเบอร์ป้าแมวนะคะเนี่ยเดี๋ยวป้าแมวจะต้องทำการรื้อ รื้อแล้วก็จอบไล่ๆขุดไปทีละกอนะคะเพราะว่าใต้นี้มันเป็น เป็นเป็นใบไม้ที่ดีมากค่ะ เอฟ ซี เนี่ยนะป้าแมวเปิดเปิดเปิดให้ดูนะคะเนี่ย ต้องมาแหวกเก็บอย่างนี้ค่ะ เอฟ ซี แบบนี้คือมันจะได้ปุ๋ยที่ดีไปเลย ถึงว่าจะเป็นฝักอย่างนี้ปนไปก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะไปย่อยสลายเองค่ะนี่คือเป็นฝักฝักช้ำฉานะคะ เอฟ ซี ฝักช้ำฉาค่ะตัวนี้นะคะ นี่นะคะไม่เราไม่ต้องไปไปหมักเลยอย่างนี้ไม่ต้องไปเหนื่อยหมักแล้วนะคะนี้ ดีมากค่ะ เป็นปุ๋ยที่ดีมากป้าแมวก็จะลองเอาจอบขุด แล้วก็มาดึง ดึงแบบนี้ค่ะดึงดึงไล่หน้า เพื่อจะได้ใบไม้กับ ได้ปุ๋ยได้ดินที่ดีค่ะได้ดินที่ดีเลยเพราะว่าเขาหมักธรรมชาติหมักให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ สนใจโทรหาป้าแมวเลยนะคะโลละสิบบาทนะ อันนี้ป้าแมวก็ จะส่ง วันนี้พี่นันจะส่งทันไหมมาแจ้งข่าวให้ฟังวันนี้ พี่นันไม่น่าจะส่งทันน่าจะส่งพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์นะคะที่ท่านท่านส่งมาสั่งมาทุกท่านนะคะเพราะว่า วันนี้พี่นันทำการเลือกคัดเลือกก่อนแล้วก็ป้าแมวก็เอาปูนฆ่าเชื้อรา แล้วก็ฆ่าแมลงไปให้เขาแล้วนะคะจัดการ ผสมกันให้เรียบร้อยถึง เอฟ ซี ก็ไปปลูกได้เลยนะ นี่นะคะทำวันนี้ทำให้เรียบร้อยก่อนแล้วพรุ่งนี้จัดส่งนะคะของพี่นันนะ ของป้าแมวก็จะจัดส่งพรุ่งนี้กับวันจันทร์นะคะเพราะวันอาทิตย์ก็จะจัดการเลือกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เอฟ ซี ถ้าสนใจก็โทรหาป้าแมวนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้าวันนี้มาแจ้งข่าวนะคะคิดถึงทุกคนค่ะ